เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะครับ แล้ววันนี้มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile แล้ววันนี้เราจะมาดูลูกซองใหม่กันนะครับ ว่ามันจะตึงขนาดไหน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับ และในตอนนี้นะครับผม Battle Pass เนี่ยก็ได้ทำการอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาจริงๆแล้วผมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวยังไงดีนะครับในซีซั่นนี้ เพราะว่าสิ่งที่มันเด่นหลักๆเนี่ยมันมีอยู่ สอง อย่าง ก็คือ หนึ่ง เรื่องของตัวละครและก็ปืนใหม่เนาะ วันนี้ที่ผมอยากจะมาทำมากที่สุดน่าจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ นั่นก็คืออ่า VLK นะครับ ผมจะเรียก วี เค แอล ตลอดเลย ณตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าหลายๆคนเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าผมจะเรียกว่า วี แอล ไปก่อนแล้วกันเนาะ ปืน วี แอล วี แอล ซอง วี แอล แล้วกันนะครับ จะได้สั้นๆหน่อยได้ แอล วี เค ที่ผมแบบ <laughs> ยาวไปนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้อัปเกรดเลยนะครับ เจ้าตัว VLK เนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่ามันมีจุดเด่นจุดดี จุดเท่จุดเฟี้ยวของมันเนี่ยคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่าไหมครับทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับจอให้มันเป็นแบนๆแบบนี้เนาะ ทุกคนจะได้เห็นแบบรายละเอียดครบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอัปเกรดก่อนเลยแล้วกันนะครับ โดยการที่ไปเลยสูงสุดที่เลเวล สี่สิบแปด นะครับในการอัปเกรดเจ้าตัว VLK ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันดีกว่านะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมก่อนดีกว่า โดยที่เรายังไม่แต่งอะไรเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะ ผมก็อยากรู้ว่าลักษณะการเล่นของมันเป็นยังไงสำหรับปืน วี แอล นะครับ เฮ้ย ถ้าถือโคตรเท่ ลักษณะของมันก็ซูมเร็วมากนะ อันนี้ยังไม่ได้แต่งเลยนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันยก scope เร็วมากนะครับ เห็นปะ ถ้าถือก็เท่มากเลยนะทุกคน เอาว่ะ อืมกระสุนมีทั้งหมด แปด นัดในรังเพลิงนะครับ เดี๋ยวขอดู damage ก่อนได้ปะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้โห ระยะนี้ โอ้ย อืม ถ้าไม่ซูมอะ เจ็ดสิบห้า โอเค ถ้าอกอะ ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า ปืนนี้ต้องซูมอะ ผมว่าปืนนี้ต้องซูม ไม่ ไม่เกี่ยวอะ ไม่เกี่ยว โอเค เดี๋ยวลองลั่นรัวๆได้ปะ อืม ลักษณะการยิงของมันก็ปัง ปัง ปัง ผมว่าก็เร็วนะ แต่ก็ยังเร็วไม่พอ เอาจริงๆแล้วผมคิดว่ากระบอกนี้มันต้องมีจุดเด่นที่ดีกว่านี้ ถ้าหากว่ามันเล่นได้แค่นี้เนี่ยเห็นปะกระสุนมันก็ไม่ชัวร์นะครับ ที่จริงๆสองนัดเนี่ยตุยแน่ๆนะครับ ผมคิดว่าสองนัดยังไงก็ตุย แต่ว่าข้อเสียก็คือมันสามารถลากนัดสองทันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ อืม แต่สำหรับผมผมแล้วผมคิดว่าสำหรับเอาไว้ดักนี่ดีมากเลยนะ อันนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะเนี่ย เออ ดูดิอยากลองอีกนิดนึงก็คือผมอยากลองในระยะประมาณ ยี่สิบ เมตร เดี๋ยวดูว่า ยี่สิบ เมตรจะเป็นยังไง สามสิบ ว่ะทุกคน สิบห้า ระยะไกลไม่ work เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งตั้งแต่ปากกระบอกปืนนั่นแหละ มา เราจะมาดูนะครับว่ามีอะไรที่เฟี้ยวบ้างนะครับสำหรับ วี แอล นะครับผมทุกคน อันนี้มีปากกระบอกเก็บเสียงคล้ายเออของแต่งรู้สึกว่ามันจะคล้ายๆกับพวก Assault เหมือนกันนะ ดูดิของแต่งคล้ายกับ Assault มากนะครับ แต่ว่ามันมี ของแต่งที่แบบว่าใช้ได้เรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแล้วก็ความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงเนี่ยเยอะมากนะสำหรับปากกระบอกปืนอ่ะสำหรับผมผมคิดว่าเยอะมากนะดูดิความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงกับความแม่นยำเมื่อเล็งยิงอ่ะแต่ว่าลดระยะ damage แต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับของแต่งอ่ะต่อไปลำกล้องปืนนะครับลำกล้องปืนที่เห็นจะมีระยะ damage เนาะแต่ว่าข้อเสียหลักๆที่เห็นเนี่ยมันจะมีระยะ damage แล้วก็เอ่อระยะเวลาเล็งยิงกับความเร็วในการเคลื่อนที่ผมรู้สึกว่าแต่งไม่ยากนะถ้าพูดถึงเอ่อถ้าดูแค่เนี้ยผมรู้สึกว่าแต่งไม่ยากเลยนะสำหรับ วี แอล อ่ะโอเคต่อไปก็ลำกล้องนะครับปกติเนาะต่อไปก็เป็นพานท้ายแล้วกันพานท้ายอุ้ยพานท้ายมีไม่ติดพานท้ายด้วยนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งของแต่งก็ไม่ได้แตกต่างจาก ไม่ได้แตกต่างจากลูกซองก็ไม่ใช่ไม่ได้แตกต่างกับ Assault เลยดีกว่า <laughs> โคตรเหมือน Assault เลยอะ เออว่ะอ๋อตัวจับนะครับอุ้ยตัวจับโคตรเท่ครับมีแบบได้ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงคือเยอะมากผมรู้สึกว่าตัวนี้ถ้าแบบเล่นแบบเล็งยิงน่าจะเฟี้ยวว่ะแบบสายซองดักอะไรอย่างเงี้ยเออน่าจะเฟี้ยวนะครับเพราะว่าของแต่งที่แบบความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเยอะมากทุกคน ต่อไป magazine นั่นแหละมี magazine สิบสองโหลดสี่โหลดแต่สี่โหลดนี่จะได้แบบความคล่องตัวที่สูงขึ้นนะแต่ว่ามันน้อยไปอ่ะสี่นัดอ่ะต่อไปอันนี้แปดนัดได้ damage เพิ่มว่ะทุกคนอ๋ออันนี้เป็นลูกโดดครับลูกโดดก็คือลูกซองเนี่ยมันจะกลายเป็นคล้ายๆกับ snipe อ่ะจากลูกซองมันจะมีอยู่แปดนัดใช่ไหมมันจะเหลือนัดเดียว <laughs> แล้วก็ออกตรงกลางเลยอะไรประมาณนี้แต่ damage มันถึงหนึ่งร้อยเก้านะระยะ damage ก็เพิ่มขึ้นเยอะมากแต่ว่ามันจะมีแปดโหลดแต่ว่าอันนี้จะเป็นเอ่อสร้าง damage เผาไหม้ต่อเนื่องถ้าเผาไหม้นี่ก็น่าลุ้นนะว่าจะเล่นยังไงดีเอาจริงมันก็มีสองแบบว่ะผมคิดว่ามันมีสองแบบที่ให้เราเล่นนะสำหรับ วี แอล นะมันก็คือลูกโดดสามแบบเลยผมคิดว่าดีทั้งสามแบบว่ะแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากลองมากที่สุดคือไฟเว้ยใช่ผมรู้สึกว่าไฟนี่แบบ ต้องต้องต้องเจอผม <laughs> โอเคต่อไปเดี๋ยวดู perk หน่อยแล้วกันนะเออ perk ก็ไม่ได้แตกต่างกับลูกซองปกตินะครับถ้าเราใช้เป็น magazine ไฟเนี่ยแล้วมันมีแปดนัดเนี่ยผมคิดว่าถือว่าเยอะนะแปดนัดสำหรับ magazine ไฟอะทุกคนถือว่าเยอะนะเว้ยเดี๋ยวเราลองเซตแบบว่า วี แอล รูปแบบไฟไหมผมรู้สึกว่ารูปแบบไฟนี้น่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากเล่นมากที่สุดแล้วสำหรับ วี แอล นะเดี๋ยวผมจะใส่เป็น magazine ไฟไปก่อนเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแต่เราจะไม่สนเรื่องของระยะ damage นะครับระยะ damage มันไม่มีผลกับเรานะโอเคอันนี้น่าจะ work นะครับซ่อนแสงปากกระบอกปืนแต่ว่าเออมันจะได้แบบความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมาเยอะมากนะแต่ว่าเราจะไม่สนเรื่องของระยะ damage นะครับอย่าลืมเพราะว่าเราใช้กระสุนไฟเนาะต่อไปลำกล้องปืนลำกล้องปืนความแม่นยำระยะ damage อย่าลืมว่าเราจะไม่สนเรื่องของระยะ damage นะครับอันนี้แรงดีดแนวตั้งแต่ความแม่นยำได้เยอะมากระยะเวลาเล็งยิงเร็วมากเออตัวนี้ work ครับตัวนี้ work ถ้าใส่กับตัวไฟอะนะตัวนี้โคตร work เพราะว่าข้อเสียคือแรงดีดแนวตั้งกับระยะ damage แล้วเราไม่ได้สนเรื่องของระยะ damage อีกแล้ว <laughs> เพราะเราใช้กระสุนไฟนะครับโอเคดูต่ออันนี้ความแม่นยำไม่เล็งยิงแต่ว่าได้ความคล่องตัวมาไม่ค่อย work ครับความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งอันนี้ก็อื ถ้าเป็นความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งนี้ก็น่าน่าน่ากลัวอยู่นะครับเดี๋ยวอย่าพึ่งดีกว่าอืมไม่ได้ว่ะตัวนี้มันดีว่ะทุกคน ที่ ตัวกระตุกแล้วก็แรงดีดแนวนอนได้เป็นความแม่นยำไม่เล็งยิงด้วยแต่ว่ามันเคลื่อนที่ช้ามากเลยว่ะเอ้ยอันนี้ต้องลุ้นนะทุกคนว่า อะไรที่มันดีบ้างนะระยะเวลาเล็งยิงความเร็วในการเคลื่อนที่แต่ว่าได้ความแม่นยำแล้วก็แรงดีดแนวตั้งเอาความนิ่งด้วยมันก็ work นะเว้ยทุกคนลอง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 ใส่ความนิ่งไปแล้วกันโอเคต่อไปผมคิดว่า scope มันมองยากไปหน่อยวะถ้าหากว่าเราใส่กล้องเล็งเนี่ยก็ถือว่าใส่ได้นะถ้าตอนนี้ใครจะเล่นไฟอะสามารถไปใส่กล้องเล็งได้เลยนะแต่ว่าผมยังไม่ใส่แล้วกันโอเคผมจะใส่เป็นความแม่นยำแล้วกันนะครับโอ้โหความแม่นยำคือสูงมากๆสูงจัดๆเลยความแม่นยำสูงเกินโอเคส่วนต่อไปเล่นซองเราก็ต้องแบบ เราต้องใส่เป็น ปิดเผาไหม้ด้วยเดี๋ยวโดนตัวเองแล้วก็ Trip Sensor ป่ะเดี๋ยวเราไปลองกันดูดีกว่านะครับว่าปืนตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับมันต้องไปเล่นจริงๆมาเราถึงจะรู้นะครับว่ามันเทพหรือไม่เทพนะป่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับ
แล้วก่อนที่จะไปรับชมต่อใครเนี่ยต้องการที่จะเล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมมี Emulator ที่เร็วที่สุดในการเล่นเกม Android บน พี ซี มาแนะนำครับนั่นก็คือ LDplayer เป็นโปรแกรมที่จะช่วยทำให้คุณเล่นเกมมือถือบน พี ซี ได้แบบลื่นไหลพร้อมกับมีเกมมากมายที่ให้ทุกคนเลือกเล่นคำเตือนอาจจะมีบางเกมนะครับที่ผู้พัฒนาไม่อนุญาตอาจจะทำให้ ไอ ดี ของท่านโดนแบนได้นะครับอย่างเช่น Call of Duty Mobile ที่ผู้พัฒนาไม่รองรับนะครับแต่ก็อย่างว่าเลยครับมีอีกเป็นพันเป็นหมื่นเกมที่รอให้ทุกคนไปลองเล่นบน LDplayer บอกเลยว่าทั้งลื่นทั้งเสถียรเพราะว่านี่คือ LDplayer สำหรับใครที่สนใจสามารถดาวน์โหลดและลองใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้ description วิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วถ้าโหลดกันแล้วไปรับชมวิดีโอกันต่อเลยดีกว่าครับ
มาผมเดี๋ยวผมมาเล่นในด่านใกล้ๆก่อนนะครับอันนี้เป็นด่านธรรมดาก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปแรงอยู่นะครับอยากลองดูเฉยๆนะว่ามันเป็นยังไงนะครับป๊อปซูม เฮ้ยแต่ว่า อืม ความรู้สึกผมเอ่ออยากลองนัดเดียวอะโป้งโอ้ยนัดเดียวตุยเลย โป้ง โป้ง โป้งโป้งโป้งเฮ้ยเอาเรื่อง โป้ง เออว่ะแต่ถ้าหากว่าระยะไกลแบบมันตุยจริงๆอะนะผมว่าโคตรเทพเลยผมไปหาเล่นไกลๆดูฟึบสมมุติว่าเล่นในแรงเนาะเฮ้ยปัง ไม่เต็มตัวก็ไม่ไม่โดนนะ นั่นเออว่ะทุกคนผมคิดว่า ผมคิดว่าเอ่อต้องต้องเผื่อไว้สองนัดว่ะถ้าไฟอะนะ ดู ดู ใช่จริงด้วยประมาณสองนัดแต่ใกล้ๆนี่มาเลยนะครับใกล้ๆนี่เราสามารถอัดได้นะ โป้ง อืมเดี๋ยวผมจะลองแบบไม่ซูมดูเนาะ ลองไม่ซูมดูดีกว่า อืมจริงๆจริงๆไม่ซูมก็ ไม่ซูมก็เฟี้ยวนะแต่ว่าโดนไฟตัวเองด้วยนะระวัง <laughs> ไฟมันก็แรงเหมือนกันนะพอโดนตัวเองมันก็แบบ เฮ้ยโดนด้วยว่ะ โคตรเวอร์โคตรเวอร์ เฮ้ยลองโป้ง โป้ง นั่นมันเหลือนิดเดียวเว้ยทุกคน แต่ว่า reload ไวมากนะทุกคนไม่ต้องกลัวเรื่องของ reload นะป้องนี่ โป้ง เฮ้ยก็เอาเรื่องอะเนี่ยเฮ้ยโป้ง ดูดิ ถ้าผมปาดมาโป้ง ได้เฮ้ย นี่ เฮ้ยผมบอกเลยโกงจัด โป้ง โป้ง ดูดิ เฮ้ย เอาแล้วแล้วผมเล่นในแรงจะเป็นยังไงเนาะ ดูดิเฮ้ย ว้าวว้าว bro ดู ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นเอ้ยป้างเฮ้ย ปั๊บ ป้างป้างโอ้แล้วรัวเร็วได้ด้วยนะครับ ปั๊บป๊บ เออก็เอาเรื่องนะแต่ว่า ผมคิดว่าต้องเล่นกลางๆว่ะใกล้เกินก็เดี๋ยวโดนซองตัวอื่นมาเราก็โดนนัดเดียวนะ ดูดิ <laughs> เฮ้ย อย่าไกลๆอ่ะขอไกลๆหน่อยได้ปะ โป้ง นัดเดียวไม่โดน โป้ง โป้งผมว่าต้องโดดยิงครับความดีเลย์เมื่อวิ่งยิงมันจะน้อยนะ ป้างป้าง โอเค โป้งเรียบร้อยนี่ โป้งโอ้โห โอเคปะเดี๋ยวเราไปลุยในแรงกันจริงๆดีกว่านะครับมาดูกันว่ามันสามารถใช้ได้จริงขนาดนั้นหรือเปล่าสำหรับตอนที่ผมมาลองตอนนี้นะผมก็รู้สึกว่าโอเคแล้วแหละเดี๋ยวเราไปเล่นในแรงกันจริงๆเลยดีกว่าครับ
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
<laughs> และดูผมเจอด่านดิ เอาด่านอย่างนี้แหละด่านอย่างนี้แหละ ไป อ้าวพัง <laughs> เฮ้ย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 มันมีปืนไฟ เฮ้ย ปังเข้าให้ <laughs> เฮ้ยขนาดด้านบนด้านบนด้านบนไป ปอง ตรงไหนวะ สวยเพื่อน เสียงอะไรวะ ปังปัง <laughs> เอาดิ เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะตาแรกมาโกงว่ะเฮ้ยโป้งโป้งปังปังเผาเผลอเผาเผลอแต่จริงระเบิดปลาไอแท็บเซนเซอร์ผมปาเร็วไม่ได้ว่ะแต่ต้องรอก่อน แป๊บหนึ่ง หนีเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย มันผ่านมาได้ยังไง วิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> วิ่งก่อนวิ่งก่อน ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ผมวิ่งออกละเอาวางบีหรอ ซวยดิอย่างเงี้ยออกหลังดีกว่าผมวิ่งออกหลังดีกว่าวะ ไม่ทันไปพยายามออกไปหลังบ้านมันให้ได้ เฮ้ย เอาดิ <laughs> เฮ้ย โป้งโอ้โหแล้วโดนไปสองเหลืออีกหนึ่งเพื่อน ไปช่วยไปช่วยไปช่วยตรงไหนไม่รู้แหละ นี่ไงล่ะ <laughs> สวยกู้ เชี่ยโคตรเอา โกงอยู่เนี่ยตัวเล็กแต่โอ้โหตัวเล็กสเปคใครผมถามแค่นี้ สามคิวอะตัวเล็กสเปคใคร ได้ไปกี่คิวแล้ว เฮ้ยผมได้ไปห้าคิวเลยนะเว้ยเอาเรื่องเปล่าไปตรงไหนดีจริงเล่นในตึกก็มันเหมือนกันนะ แบบขึ้นบนตึกดีกว่าไป ขอให้ทันขอให้ทัน เฮ้ยมีคนมาข้างล่างว่ะมันขึ้นได้ปะวะทางเนี้ย แป๊บหนึ่งหายเฮ้ย แป๊บหนึ่งมีตัวอยู่ข้างบน <laughs> มา อยู่ด้านบนเหรอ โป้งโป้ง เหอโอ้เกือบได้เผาไม่เสร็จอีกตัวอยู่บ้านมันเปล่าตาเอ๋ ตาเอ๋ ตาเอ๋ โอ้โหอยู่นู่นเลยโอ้รอบนี้ผมไม่ได้สักคิวผมได้ assist ไปสองตัวครับคือข้อเสียของ damage ไฟเนี่ยก็คือมันยังไงอะ คือเขาเรียกว่ามันต้องรอจังหวะดีๆอะ มันต้องรอจังหวะแบบว่า เพื่อนไม่อยู่อะ <laughs> รอให้มันตุยอะไรอย่างเงี้ยเออมันถึงจะทัน ฮะ โอ๊ย อ๊อบ โอ้ยโอ้โหมาอีกตัว แต่ตัวเมื่อกี้โดนผม เฮ้ยเพื่อนโอ้โห timing โคตรดีในตึกหลับเลยเมื่อกี้โดนโป๊ก <laughs> โป๊กหลับเลยเฮ้ยแลบบออยู่ในแลบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขึ้นไปชั้นสอง ไหวปะวะ เฮ้ย ไหวดิเพื่อน สวย แล้วผมจะได้ เอ็ม วี พี ปะวะเนี่ย โถ เพื่อนมันไปแปดคิวแล้วว่ะ ผมอยากเล่นปืนใหม่ เอ็ม วี พี อ่ะ ผมต้องเข้าตึกว่ะทุกคน ระเบิดปลาก่อนได้ปะ ไม่ต้องแล้ว ผมซัดเลย ผมวิ่ง อื้อหือ โถไอตัวนี้มันเร็วจัด เจ เค ไฟมันตกยุคแล้ว เออ สวย เฮ้ย จะรั่ว ไอ้สอง <laughs> โอเค โอเค จบครับ จบครับ ตาแรกอาจจะคิวน้อยหน่อยไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการฝึก แต่ว่าเราก็ได้ ห้าศูนย์ เฉย ไป ลุยต่อเลยดีกว่าครับ มาผม มาในด่านนี้ก็จริงๆ มุมสไนมันก็เยอะ มุมซองก็เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวผมไปเล่น B ดีกว่านะครับ สไลด์ โดนปะเนี่ย เออไม่โดน มา เข้า B จังหวะนี้โดนผมตัวหนึ่ง โป้ง <laughs> มีอีกเปล่า วับ ปาด วับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ผมแท็บเซนเซอร์ไปละ ถ้ามันเข้าทางนั้นผมก็เห็นละ ไปเลยนะ อ้าว เฮ้ย สวย โอ้โห แล้วผมแย่งกู้ดิ <laughs> มัน มันไม่ใช่ซองแบบสายซิ่งอะทุกคน มันก็เลยแบบเล่นวิ่งซิ่งอะไรก็ยากนะผมว่า คือมันมีระยะที่เราเข้าใกล้มันเกินไปอะ แล้วก็โดนไฟเผาอะ แล้วก็ เอ่อ กว่ามันจะตายมันก็ต้องรอไฟเผาก่อนอีกทีอะ เข้าใจปะ แต่ว่าช้าก็ไม่ได้ว่ะเพื่อนเราไปหมดละ เฮ้ย อุ๊ย โอ้โห แล้วเมื่อกี้ไปอยู่ไหนมาล่ะลูกพี่ โอ้โห ผมรู้สึกว่าผมเล่น B ไม่มีใครมาเลยครับผม ไม่มันแน่ๆนะผมไป B คืออย่างงี้ครับลูกซองเนี้ยมันก็มีคล้ายๆกับแบนโอวอลแหละ มันอัด มันอัดเข้าไปแต่ว่ากว่ามันจะตุยมันมีระยะเวลาแป๊บหนึ่งอ่ะ มันจะตุยอะนะ มันไม่แบบทันทีอะครับทุกคน อ้าว ชิป พอผมมาเล่น A มันไป B พอผมไป B มันไป A อะไรวะเนี่ย เอางี้จริงเหรอ โป้ง โอเค วิ่ง เฮ้ย โอ้โห อยากจะดักอีกเนาะ ตานี้ timing แย่จัด ไอ้ตี้นี้มันแผนสูงเว้ยเฮ้ย สวย มันก็เจ็บแล้วเพื่อน เออ เอาดิวะ เอาเฮ้ย เฮ้ย มา ผมก็จะไป ผม ผมเล่นตรงไหนดีวะ <laughs> ผมคิดไม่ออกเลยเรื่องลูกซองตัวนี้ผมแทบจะไม่กล้าไปตรงไหนเลยเนี่ย มาละ มาละ โดน โป้ง สวย สั้นอีกตัวเหรอ ผมเข้าสั้นดีกว่า โอ้ยโถ่ไม่ทันเพื่อนเข้าก่อน ไปครับผมไปดูยาวครับจังหวะนี้ เฮ้ยเอ้า ไม่ใช่ว่ะ หึ โป้ง <laughs> ลาก่อย เอาล่ะแต่ว่าทีมผมก็นำอยู่นะแต่ผมอยาก เอ็ม วี พี ว่ะทุกคน ผมจะ เอ็ม วี พี ได้ยังไงวะถ้าผมเล่นอย่างเงี้ยเอ่อผมโดนแฟดแน่เลย โอ้ไม่ไปแล้วครับวิ่งโอ้เลยเพื่อนดันเร็วมากเอางี้ดีกว่า นี่จังหวะนี้ผมได้ไปหนึ่ง เพราะว่าลงเอสั้นมาผมก็ไปเล่นหน้าเอสั้นไม่ได้หรอกต้องรอนะครับผม โป้ง โป้ง เอาดิเอาดิเอ้ยโอ้โหหลังมา สวยเพื่อน เอ้ยแต่ว่าผมผมว่าถ้าผมฝึกเล่นกว่านี้ผมตึงแน่ๆว่ะกระบอกเนี้ยเอาไปเล่นในแรงจริงๆได้เลยเนี่ยคือนัดเดียวมันก็ตุยได้เว้ยแต่ว่ามันก็เหมือนออกัสอะ แต่ว่ามันมีจุดแบบจุดตุยเยอะกว่าวะสำหรับผมนะ เอาไว้หลังกล่องเดี๋ยวแปะโอเค เอสั้นมาเปล่าวะ ปาดไปก่อน โป้ง ยังไงเพื่อนยังไงกล้ากล้าเปล่า ผมกล้านะ โป้ง โป้งโอ้โห เต็มอกเต็มใจสวยเฮ้ยใต้บันไดโอ้โหเพื่อนเราก็ตึงเกินไปไปตาต่อไปเลยดีกว่าครับโอ้โห เจอด่านสไนว่ะตาสุดท้ายเอ้ยโอเคไป let's go เอ่อผมพอจะมีแผนนะแผนของผมก็คือ นั่งเฝ้าตรงนี้ <laughs> ปืนผมสั้นเว้ยผมนั่งเฝ้าตรงนี้เลยเพื่อนตึงเกินผมไม่ได้ทำอะไรแยะไปแล้วอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเพื่อน โป้งโป้งโดน <laughs> หรือยาไกลๆนี่แหละชอบผมรู้แล้วทำยังไงให้ผม เอ็ม วี พี เว้ย ผมต้องแชร์อะไรให้เพื่อนเล่นแปลกๆ มันจะมีคนเก็บปะรอดู เก็บไปหนึ่ง <laughs> มา มาเปล่า มันโดดเล่นอยู่ นั่งดิ อุ๊ยไปดิ เออโอ้เกือบไปแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยตัวสุดท้ายนี่ว่า โอ้ไม่ทันครับเพื่อนก็ตึงอีกแล้วทำไมตาวันนี้ผมอัดคลิปมีแต่ตึงๆไว้ในทั้งๆที่ผมแบบ <laughs> เล่นลูกซองที่ไม่ถนัดเนี่ยมุมเดิมไม่น่าจะได้กินแล้วแหละ เฮ้ย ได้ไปหนึ่ง เฮ้ย ปาดไปหนึ่งโอเคได้ไปสองรอบนี้ สวยครับสวยครับ <laughs> แต่ว่าซองนี้ผมผมบอกเลยนะผมผมเล่นสนุกอยู่นะ ผมรู้สึกว่าผมชอบอยู่นะครับ แต่ว่าผมจะเอ็มไหมเนี่ยอุ้ยสี่คิวอุ้ยใกล้เคียงนะ ถือว่าใกล้เคียงนะโอเคมามันจะมาตัดปะล่ะรอบนี้มาดิ โดดวัดเลยโป้ง โป้ง อุ้ยเอ้า โป้งเออมาเลยสามนัด ติดเก้าอี้หมดเมื่อกี้เฮ้ย เฮ้ยโป้ง โป้ง <laughs> ซองผมก็มันเหมือนกันนี่หว่าเฮ้ยผมจะขึ้น เอ็ม ได้ไหมเนี่ยดูหน่อยดิโอ้โหเพื่อนคนแรกแปดตัวคือทำไมวันนี้ผมแบบชนะง่ายจังวะ โอเคมา ผมเล่นแผนนี้เลยแล้วกัน โดนไม่โดนไม่รู้ละ ไป ไป วิ่งโป้งโป้ง โป้งเฮ้ยไก่โดน ปัง เอา แพ้เลย แพ้เลยฮะจังหวะนี้ ไปวิ่ง อยู่ในมืดตัวหนึ่งโดดปะ เออโดนไปดิ โป้งหุยไม่ทัน อยู่ในเครื่อง ตรงไหนวะ ผมต้องได้อีกตัวหนึ่ง โอ้ไม่ทันครับโอ้เร็วจัดอะอะไรอยู่เนี่ยทำไมเพื่อนเราเล่นเก่งขนาดเนี้ย โอ้โหแต้มคือแบบใกล้กันจัดเลยแปดร้อยกันหมดเลยโอเคครับผมทุกคนครับก็ประมาณนี้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับปืน วี แอล นะครับเพราะว่าผมต้องไปฝึกอีกเยอะนะครับถ้าไปเล่นจริงๆตอนนี้น่าจะโดนเพื่อนด่าแหละเพราะว่าการวางเป้าและลักษณะการเล่นของมันก็ดูแปลกๆนะครับผมอาจจะต้องไปฝึกเล่นอีกนิดนึงแต่ว่าถ้าโดยสรุปนะครับสำหรับปืน วี แอล นะผมรู้สึกว่ามันก็ใช้ดีแล้วก็โกงเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเป็นอย่าง เจ เอ เค เนี่ยหนึ่งนัดเนี่ยโอกาสตุยมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับมันก็เลยต้องลากรัวสองนัดอะไรประมาณนี้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยลักษณะการเล่นของมันในระยะกลางเนี่ยอาจจะหวังผลได้หนึ่งนัดเลยก็ว่าได้นะครับถือว่าแรงมากๆนะแล้วก็ในระยะใกล้เนี่ยถ้าอัดตัวเนี่ยคือยังไงก็ตุยนะครับและไฟมันแรงกว่าเอ่อ เจ เอ เค แน่ๆนะครับแต่มันมีข้อเสียเรื่องของการลั่นของมันอาจจะไม่ได้เร็วมากใช่มันอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับและมันก็เลยเป็นผลเสียนะครับถ้าหากว่าเรายิงในระยะไกลแล้วเราจะต่อเนื่องในนัดที่สองเนี่ยอาจจะสเปรย์ไม่ค่อยได้นะครับผมก็เลยแบบใครที่เอ่อชินการเล่นแบบลูกซองปกติ บี วาย อะไรอย่างเงี้ย เค อาร์ เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเล่นตัวนี้ได้สนุกนะครับเพราะว่ามันอาจจะคล้ายๆกับ เค อาร์ เอ็ม หรือ บี วาย สิบห้า เลยนะครับแต่ว่ามันแค่เป็นไฟเฉยๆนะเออแต่ว่าถ้าใครแบบเล่นแบบไม่ใช้ไฟก็คิดว่าน่าจะเล่นไม่ได้ต่างกันมากนะแต่ผมคิดว่าไฟเล่นมันกว่าเนาะแต่สำหรับใครที่ไม่ใช้ไฟเนี่ยก็ได้นะเดี๋ยวยังไงผมจะมาลองแบบเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้เนาะเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะเราก็ไม่ได้รู้สรรพคุณของมันขนาดนั้นเดี๋ยวในไลฟ์เนี่ยผมจะลองเล่นปืนนี้บ่อยๆแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมนะครับไว้เจอกันใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ